สวัสดีค่ะ ตอนนี้เวลาหกโมงแปดนาที พรุ่งนี้พี่เปาเป็นตัวแทนไหว้ครูนะคะเพื่อนๆ ป้าโอกำลังทำให้ วันนี้เราเอาสไตล์ อินเทรนด์แนวๆนะครับ ตามเด็กอนุบาล ตามวัยนะครับ เด็กอนุบาลสาม เพราะว่าเดี๋ยวพานหนัก เขาก็ต้องถือพานเบบีหน่อย แล้วก็ถ้าจะมีดินเหมือนสมัยแม่กี้ตอนเด็กๆก็กลัวน้องหนัก ก็เลยเอานี่ค่ะ อะแดป เขาเป็นพานธูปเทียนนะ ผู้ชายก็เอาของเล่น อันนี้ของเล่นมือหนึ่งเลยนะครับ มาเลยเป็นของทุกอย่างยี่สิบนี่ครับเพื่อนๆ นี่ เดี๋ยวถ้าพานใส่ดินใส่ดอกรักมาก็จะหนัก เด็กก็จะถือไม่ไหวนี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆ นี่พานก็กำลังตกแต่งให้พี่เปาอยู่นะครับ นี่แนวแนวหน่อยนะครับ ธูปเทียนนู่นครับพี่เปาอยู่ในรังกระดาษนู่นครับกำลังดูการ์ตูน เพราะว่าเขาทำการบ้านเสร็จแล้วเนี่ยป้าโอกำลังทำให้ เขาดูการ์ตูนเสร็จแล้ว ปล่อยทำการบ้านเสร็จแล้ว กินข้าวแล้วทำการบ้านแล้ว ก็เลยอนุญาตเขาดูการ์ตูนนะครับ เป็นตัวแทนอนุบาลสามนะครับกำลังอะแดปให้เขาอยู่ ออกแนวๆหน่อย เพราะว่าเมื่อกี้ไปดูใน เอ่อ Google บางคนเดี๋ยวนี้ก็เป็นทุเรียนมั่ง เป็นลูกเลยค่ะ ทุเรียนเป็นลูก บางคนก็เป็น เอาให้มันแข็งแรงอะเธอ เพราะว่า เผื่อสะดุดล้ม หลุดจากมืออีก เด็กน้อย นี่ครับเพื่อนๆดู พานพี่เปานะครับ วันนี้พี่เปาจะเป็นตัวแทนถือพานนะเพื่อนๆ
กาวหมดอีก ไหนว่าแท่งกาว
น่ารักนะครับเพื่อนๆเด้อนะฮะพานเด็กน้อยถือเบาๆหน่อย เขาจะไม่มีแรงถือ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ